สวัสดีครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมเอา สมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์ใหญ่มาให้ชมนะครับ มวลสารแน่นปึกครับพิมพ์ชัดเจนนะครับพิมพ์นี้ ดูครับดูชัดๆครับนี่ครับ อันนี้ลาลักนะครับ ลาลักดำ นี่ลาขึ้นเต็มเลยครับ ครับมวลสารข้างหลังจะเป็นลายกระดานนะครับ ซึ่งการกดพิมพ์บางทีท่าน กดใส่ พิมพ์แบบเสร็จก็เอา แกะออกวางที่กระดานตากไว้นะครับ ก็จะเป็นร่องรอยของลายกระดาน หรือเรียกว่าลายกาบหมากนะครับ นี่ครับขอบข้างครับดูขอบข้างชัดเจนครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์ใหญ่นี้จะเป็นพิมพ์ที่สวยงามนะครับ ส่วนมากถ้าคนเก็บสะสมเขาจะเก็บสะสมตั้งแต่พิมพ์ ใหญ่นะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่แล้วก็วัดระฆัง เจดีย์แล้วก็ บางพรมเส้นได้นะครับ เขาเรียกใหญ่ได้ดีนะครับคือวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ แล้วก็บางพรมเส้นได้แล้วก็ วัดระฆังพิมพ์เจดีย์นะครับ ก็เรียกใหญ่ได้ดี มันจะสอดคล้องกันครับถ้ามี ใหญ่ได้ดีปุ๊บนี่จะไปไหนมาไหนนี่ก็ บารมีสูงนะครับสุดยอดแล้วครับ ร่ำรวยเงินทองครับ นี่พิมพ์วัดระฆังพิมพ์เจดีย์ใหญ่นะครับ ฐานเห็นว่าฐานสิงห์ยังเป็นฐานสิงห์อยู่นะครับแต่ ฐานจะมนขึ้นนะครับมนเนี่ยครับมน องค์ ขึ้นไปจะเรียวเหมือนยอดเจดีย์นะครับเขาเรียกว่าพิมพ์เจดีย์ นะครับ นี่พิมพ์ตรงการตัดขอบนะครับจะ ส่วนมากจะตัดไม่ค่อยตรงนะครับนี่ครับตัดเฉียงๆนะครับเบี้ยวๆหน่อย นะครับ เส้นบังคับพิมพ์ก็วิ่งมานี่นะครับผม นี่ครับ จบจอบเหมือนกันนะครับ มีลาลักษณ์นะครับนี่ข้างหลังดูข้างหลังนี่เป็นธรรมชาติครับ เขาเรียกหลังกระดานครับเป็นธรรมชาติมากครับ หลังกระดานกดพิมพ์แล้วก็วางที่ ลายกระดานนะครับตากไว้ ก็เลยเป็นร่องรอยของลายกระดาน ถ้ามีลายกระดานแบบนี้จะ ดู ความชัดเจนของธรรมชาติเนี่ยมันจะราคาจะแพงขึ้นนะครับเพราะว่า พระสวย เนี่ยครับ ขอบข้างตัด พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์นะครับ ใครๆก็อยาก ได้ใฝ่ฝันหานะครับ นี่แหละครับ จักรพรรดิสมเด็จ จะมีสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่ ที่เป็นต้นแบบที่คนอยากได้กัน แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นนี่แหละครับ เจดีย์นี่แหละครับวัดระฆังเจดีย์ สวยงามเหมือนกันนะครับ จะสะสมให้ครบชุดใหญ่ได้ดีก็ได้นะครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ วังพรมเส้นได้ แล้วก็เจดีย์วัดระฆัง เลยใหญ่ได้ดีนี่ครับสมบูรณ์แบบ